สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามจาก channel manopyellow นะครับ เป็นคำถามจากคลิปที่เคยพูดในเรื่องของอันนั้นเนี้ยอาจารย์เจี๊ยบ เคยพูดในเรื่องของ สิทธิภาษีซื้อ เติมน้ำมัน fleet card
อืม
เขามีคำถามมานะฮะ ก็จะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบหน่อยเอาคำถามนี้ก่อน คือเราเคยพูดเรื่องเติมน้ำมันบัตร fleet card
ค่ะอาจารย์
ว่าคุณต้องระบุทะเบียนรถ แล้วรถนั้นก็ต้องใช้สิทธิภาษีซื้อได้ด้วยอ่าถึงถึงจะใช้สิทธิภาษีซื้อได้
ค่ะ
เอาไปหักภาษีขายได้แต่ถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
ถูกไหม
อืม
มีท่านหนึ่งมาถามครับ กรรมการยินยอมให้การใช้รถกระบะ เพื่อรับส่งคนงานไปทำงานสามารถใช้บิลแวต ค่าน้ำมันมาเป็นภาษีซื้อได้ไหม
กรรมการให้
รถกรรมการเอาง่ายๆรถกรรมการซึ่งเป็นรถกระบะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมารับส่งคนงานไปทำงานนี่มาใช้เพื่อกิจการปะ
ค่ะ เพื่อกิจการค่ะอาจารย์
สามารถใช้บิลแวตค่าน้ำมันมาเป็นภาษีซื้อได้ไหมนี่มันมันจะต้องมีเอกสารอะไรมา support ไหมว่ารถเนี้ยใช้ในกิจการ
ค่ะ ก็จะต้องมีหนังสือยินยอมการให้ใช้รถ ใช่ไหมคะว่ารถนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของกรรมการ
ครับ
และยินยอมให้กับบริษัทเนี่ยใช้ในการประกอบกิจการเพื่อรับส่งพนักงานบริษัท
ครับ
จากเช่นจากไซต์งานมาที่บริษัทนะ หรือจากบริษัทไปส่งพนักงานที่บ้านตามจุดต่างๆที่ได้กำหนดเอาไว้
ครับ
นะคะ แล้วก็ เอ่อใช้สิทธิภาษีซื้อได้ไหม การจะใช้สิทธิภาษีซื้อนี้ต้องระบุลงไปในรายงานการประชุมด้วยนะคะว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับรถคันนี้
อืม
ผู้ใช้นะคะก็คือบริษัทเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าเบี้ยประกันภัย ค่าซ่อมแซมยานพาหนะที่เกิดขึ้นจากรถคันนี้
อืม อืม
นะคะ ก็ระบุผู้รับผิดชอบลงไปค่ะ หลังจากนั้นถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ภาษีซื้อได้ค่ะจากรถกระบะ
จากรถกระบะนะแปลว่าแม้จะเป็นรถกรรมการแต่ไม่ใช่รถกระบะเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลหรือเป็นรถตู้ไม่เกินสิบที่นั่งแบบนี้แม้ว่าจะทำอย่างที่อาจารย์เจี๊ยบพูดแต่เนื่องจากประเภทของรถเนี่ยมันไม่สามารถใช้สิทธิภาษีซื้อได้
ค่ะ ค่ะ เมื่อเป็นรถเก๋ง รถเก๋งใช้สิทธิภาษีซื้อไม่ได้ แม้จะยินยอมไม่ใช้รถเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้อย่างเดียว ส่วน แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ติดกับบิลค่าใช้จ่ายนั้น ไม่สามารถเอามาหักกับภาษีขายได้ค่ะอาจารย์
แต่สามารถเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้เช่นกัน
เป็นค่าใช้จ่ายได้ ใช่ค่ะ แต่ว่ารถกระบะเป็นค่าใช้จ่ายก็ได้ ภาษีซื้อก็ใช้สิทธิ์ได้ด้วย ได้ทั้งสองอย่างเลย
อืมนะครับดังนั้นตามที่ถามมาก็คือว่าเมื่อทำตามที่อาจารย์เจี๊ยบบอกแล้ว
อืม ค่ะ
เอกสารยินยอมมีรายงานการประชุมว่าเอารถของกรรมการมาใช้เพื่อกิจการก็
อือฮึ ค่ะ
ภาษีซื้อนั้นเอามาหักภาษีขายได้ครับ
ค่ะ